แฟรนไชส์มาราชา มาราชาชานมไข่มุกไต้หวันคุณภาพเยี่ยมถูกปากทุกเพศทุกวัย จุดเด่นแฟรนไชส์ชานมไข่มุกราคาเบาๆ แต่คุณภาพคับแก้ว ด้วยการนำเข้าใบชาคุณภาพดีจากไต้หวัน ทำให้มีความหอมของใบชาอันเป็นเอกลักษณ์ และท็อปปิ้งที่มีให้เลือกถึง 4 ตัวได้แก่ ไข่มุก บุกเพชร เยลลี่ และวิปครีม พร้อมพัฒนาออกเมนูใหม่อยู่เสมอ โดยปัจจุบันมีมากกว่า 50 เมนู และมีแฟรนไชส์ทั่วประเทศมากกว่า 120 สาขา แพ็กเกจการลงทุนราคา 89,000 บาท เป็นการจ่ายครั้งเดียวแล้วจบ ไม่มีเก็บเปอร์เซ็นต์การขายรายเดือนรายปี แต่ลูกค้าต้องสั่งซื้อวัตถุดิบกับทางแฟรนไชส์เท่านั้น เพื่อมาตรฐานคุณภาพของเครื่องดื่มทุกๆแก้ว สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับ 1. สูตรชงครบทุกเมนูทั้งที่มีอยู่และในอนาคต 2. สิทธิ์ในการใช้เครื่องหมายการค้า 3. ของแถม 57 รายการฟรีเมื่อทำสัญญา 4. สิทธิ์ในการเรียนชงเครื่องดื่ม 5. งาน artwork ครบทุกเมนู 6. สามารถขอคำแนะนำในเรื่องของการขาย Delivery ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ และการทำบัญชีร้าน สนใจแฟรนไชส์มาราชาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 091-882-7080 Line ID @มาราชา Facebook มาราชา เว็บไซต์ www.maracha-chanom.com